วันนี้จะพามาทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำเกี๊ยวกุ้งกะเพรากากหมู แล้วกากหมูเจียวใหม่ๆแบบนี้ทุกวัน ร้านนี้ครับถ่อยโภชนา ชื่ออาจจะดูเถื่อนไปนิด แต่พี่เขาใจดีมากๆ บรรยากาศหน้าร้านประมาณนี้ แล้วร้านเขาใช้ข้าวหอมนะฮะในการทำเมนูอาหารตามสั่งทุกอย่าง แล้วดูข้าวอย่างเยอะบอกเลย วันนี้ขออนุญาตสั่งเป็นกะเพราหมูสับกากหมูนะฮะนี่ครับหมูสับให้มาแบบนี้เลยนะครับรอสักครู่เดี๋ยวพี่เขาจะผัดปรุงรสต่อไปนี่แล้วก็ใส่พริกตำของเขานะครับแล้วซอสปรุงรสกะเพราเขามีแบบสำเร็จรูปประมาณนี้อยู่ใกล้ๆก็ยังพูดคำเดิมว่าหอมจริงๆนะฮะเติมน้ำซุปใส่ใบกะเพราเรียบร้อยแล้วแล้วกากหมูอยู่ไหนล่ะครับนี่ฮะมาแล้วครับพี่เขาจะผัดแบบแห้งๆนะครับใจเย็นๆนะครับผัดต่อจานต้องใช้เวลานิดนึงนะฮะแล้วเมนูเนี้ยที่ผมอยากจะแวะก็จะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเกี๊ยวกุ้งนะฮะนี่ครับเกี๊ยวกุ้งห่อใหม่ๆแบบนี้เลยถามว่าทำไมทำแบบนี้แล้วมันเสียเวลาเขาไม่ได้ทำค้างไว้นะครับคือใครสั่งเขาก็จะทำตามออเดอร์ประมาณนี้โปรดเข้าใจและอาจจะใช้เวลานิดนึงนะฮะไม่ได้เร็วมากนี่ครับก็จะได้ประมาณสามตัวเกี๊ยวกุ้งกุ้งก็ตัวใหญ่อยู่นะผมสั่งเป็นบะหมี่ต้มยำเกี๊ยวกุ้งนะฮะลืมบอกนี่ครับน้ำเดือดได้แล้วเกี๊ยวแล้วก็บะหมี่พร้อมกันบะหมี่ขึ้นมาเดี๋ยวเขาจะปรุงรสก่อนนะครับก็จะเป็นกระเทียมเจียวประมาณนี้นะฮะแล้วก็จะใส่เป็นหมูสับที่ทำเป็นแพรๆเป็นชิ้นไว้แล้วก็หมูชิ้นแล้วก็ลูกชิ้นอีกนี่นะฮะได้แล้วครับเกี๊ยวกุ้งของผมก็ชิ้นใหญ่อยู่นะนี่เป็นไงหน้าตาน่ารับประทานไหมนะฮะมาปรุงเครื่องต้มยำหมูสับเอ่ยน้ำส้มน้ำตาลพริกป่นน้ำปลานะฮะผมขอใส่พริกป่นเพิ่มนะครับเพราะว่าอยากทานรสจัดโอ้โหสีมันน่าทานมากๆเลยนะฮะเติมผักโรยแค่นี้คือจบเรียบร้อยนะครับแล้วเดี๋ยวใส่ถั่วอีกหน่อยหนึ่งนะฮะนี่และที่ขาดไม่ได้ก็ต้องเป็นกากหมูนะครับใส่เข้ามาแบบนี้นะครับจบด้วยเกี๊ยวกรอบนี่ได้แล้วเดี๋ยวลองไปชิมที่โต๊ะว่าจะเป็นยังไงไม่รู้คิดอะไรอยู่ขอชิมไข่ดาวก่อนแล้วกันนะฮะนี่ครับน้ำปลาพริกเขาก็อร่อยนะถ้าบอกกันประมาณนี้ดีครับมากะเพราหมูสับกากหมูคือดีคือกากหมูอะไม่นิ่มนะครับมันยังกรอบอยู่และรสชาติดีอยู่เลยนะครับตัวกะเพราถ้าให้ผมแนะนำผมชอบเมนูนี้นะครับบะหมี่ต้มยำนะครับเกี๊ยวกุ้งนะฮะนี่คือเด็ดจริงๆโอ้โหบะหมี่ก็ให้มาเยอะหมูแผ่นชิ้นใหญ่ๆแบบนี้เลยนะครับร้านอยู่บางแวกนะครับระหว่างพุทธมณฑลสายสองนะครับจะไปพุทธมณฑลสายสามเปิดตั้งแต่เวลาแปดโมงถึงบ่ายสามหยุดวันที่หนึ่งถึงวันที่สิบหกขอบคุณครับผม